ท่านผู้ชมคะวันเอดส์โลกถูกกำหนดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปี ถือว่าเป็นวันสำคัญ องค์การอนามัยโลกกำหนดให้วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นวันเอดส์โลกเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญและการป้องกันโรคเอดส์ การยอมรับและการเข้าถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกและมีการจัดกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดการป้องกันโรคเอดส์ ซึ่งในขณะนี้การแพร่กระจายของ เอช ไอ วี อยู่ในภาวะอันตราย เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีประชากรเพิ่มมากขึ้น ในวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีการกำหนดให้เป็นวันสำคัญการป้องกันการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ แล้วก็ในวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานี้ กรมส่งเสริมเข้าถึงการสนับสนุนสุขภาพและสังคมสำนักงานนนทบุรี นำโดยนางสาวฐานนันนาสกุลผู้จัดการศูนย์และทีมงาน ก็ได้ลงพื้นที่ในหมู่บ้านบัวทองธานี ที่มีประชากรมากกว่า สามพัน หลังคาเรือน แล้วก็ได้เชิญผู้นำชุมชน เพื่อแนะนำให้ความรู้การเผยแพร่ ความรู้ให้กับชุมชนในการป้องกันโรค เอช ไอ วี ในหมู่บ้านบัวทองธานี ในการนี้นางกาญจนาสุภารม ผู้นำชุมชน นายทรงกรดกิติสนธิรักษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง และร่วมกับประชาชนที่เป็นผู้นำจำนวน ห้าสิบ คน ได้เข้าร่วมประชุม การประชุมในวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ผู้นำชุมชนได้รับความรู้อย่างมากมายและได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อลดภาพการตีตรา การรังเกียจที่อาจ เป็นภาพจำซึ่งเกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ที่อยู่ร่วมกับการติดเชื้อ เอช ไอ วี นั้นดีขึ้น ทำให้เท่าเทียมเคารพซึ่งกันและกันและทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั้งในด้านคุณภาพและสังคมที่อยู่ร่วมกัน เอสพาร์ท ไทยแลนด์ วันเอดส์โลก ทำให้ เท่าเทียมกัน กาญจนาสุภารม PRACHARTHAI NEWS ONLINE รายงาน
ทางเอพาสนนทบุรีก็ได้มาลงพื้นที่ที่หมู่บ้านบัวทองธานีเพื่อเพื่อจัดชุมชนใน ในวัน เอดส์โลกนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในฐานะผมที่ทำในกลุ่มของชายรักชายหรือกลุ่ม เอ็ม เอส เอ็ม คือผู้ใช้สารเสพ ติด ในกลุ่มชายรักชาย แล้วก็มีมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ ก็ในในนนทบุรีก็ ก็จะมี มีอยู่ในทุกอำเภอ นะครับในส่วนของชายรักชายที่ใช้ใช้สารเสพติด โดยวิธีฉีดหรือจะสูบควัน ครับขอบพระคุณครับ
ถ้าดูแลตัวเองดีๆก็อยู่ได้หลายปีนะครับสำหรับคน มีความชื่นชมยินดีสำหรับชุมชนนี้นะครับหมู่บ้าน บัวทองธานีที่ให้ความร่วมมือกันอย่าง ดีนะครับ อ่ะขอถามหน่อยผมเหมือนคนป่วยไหมครับ ผมป่วยมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ
แต่ก็หายแล้วใช่ไหมคะ
เอดส์รักษาได้นะครับไม่ใช่เอดส์คนผู้ผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี รักษาได้นะครับแต่ยังไม่หายแต่สามารถควบคุมได้ นะครับทุก
นอกจากนั้นแล้วนะคะอยู่ถึงนนท์ก็ยังมาถึงบางบัวทองแต่นี้เรามาบางบัวทองตรงนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ของเรานะคะมีผู้ใหญ่บ้านสองท่านสามท่านนะคะมีผู้ใหญ่แมวมีผู้ใหญ่บิ๊กผู้ใหญ่บิ๊กอยู่ตรงไหนคะผู้ใหญ่บิ๊ก อ่าผู้ใหญ่บิ๊กเชิญด้านนี้นิดนึงค่ะผู้ใหญ่บิ๊กอ่ามีผู้ใหญ่บิ๊กแล้วเราเรียกว่าทรงกรดทรงกรด ทรงกรดกิติสนธิรักษ์นะคะนี่ค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อไปเราจะมาเยียวยาผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วออกมาจะใช้ชีวิตในการทำงานปัจจุบันอย่างไร ให้ให้สู้กับ สถานการณ์ได้บางคนเสพแล้วเสพอีกไม่รู้จะทำอะไรนะคะแล้วเสพไปแล้วติดคุก นอกจากนั้นแล้วนะคะอยู่ถึงนนท์ก็ยังมาถึง บางบัวทองแต่นี้เรามาบางบัวทองตรงนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ของเรานะคะมีผู้ใหญ่บ้านสองท่านสามท่านนะคะมีผู้ใหญ่แมวมีผู้ใหญ่บิ๊กผู้ใหญ่บิ๊กอยู่ตรงไหนคะผู้ใหญ่บิ๊ก อ่าผู้ใหญ่บิ๊กเชิญด้านนี้นิดนึงค่ะผู้ใหญ่บิ๊ก อ่ามีผู้ใหญ่บิ๊กแล้วเราเรียกว่าทรงกรด ทรงกรด ทรงกรดกิติสนธิรักษ์นะคะนี่ค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อไปเราจะมาเยียวยาผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วออกมาจะใช้ชีวิตในการทำงานปัจจุบันอย่างไร ให้ให้สู้กับ สถานการณ์ได้บางคนเสพแล้วเสพอีกไม่รู้จะทำอะไรนะคะแล้วเสพไปแล้วติดคุก
เพศสัมพันธ์หรือจะไปเอากับใครอ่ะพูดง่ายๆภาษาบ้านเราเนาะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนหนึ่งคือการพลาดมีลูกในวัยที่ยังไม่สมควรนะครับ สองการติดเชื้อตั้งแต่เชื้อเพศ ติดเชื้อเพศสัม